ว่าตามสูตรนะคะทุกคน คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ทุกคนก็ระมัดระวังกันหน่อยนะคะ ชอบก็ค่อยจัดค่อยตามนะคะ ถ้าไม่ชอบเราก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ มาพูดคุยกันได้นะคะ มันพอเป็นไปได้ไหมนะคะ โอ้ย เม็ดเดียวก็ตายค่ะ ตาย ชนเลขดังด้วยนะคะ 4 นะคะ 4 เรานะคะ ไปไม่ได้เลยนะคะ ชนเลขดัง โอ้ 4 นี่ชนกันเยอะนะคะ 45 นะคะ สูตรนะคะ <coughs> สูตรเดียวกันเหมือนเบอร์จ้ะ <coughs> มันเดิน สูตรมันเดินนะคะ แต่ว่าแอดอะทำคนละสูตรกับเพิ่นเด้ แอดอะทำคนละสูตรนะคะ แต่ว่ามันมาโบ๊ะบะโจ๊ะจะชนกันพอดีนะคะ คนละสูตรนะคะ ทำคนละแบบ โอ้ เสียดายเนาะ มาชนกันพอดี รู้อย่างนี้เอาตัวเก่าดีกว่านะคะ เอา 3 ดีกว่านะคะ เพราะว่า 3 ตามตูดเลยนะคะ 33 นะคะ ดังและหายเนาะ ดังและหลบนะคะ มันก็น่ากลัวนะคะ ช่วงนี้เลขดังนะคะ ถ้าตัวนี้มันดังเราก็เบาค่ะ เราก็เบาลงนะคะ รอดูนะคะว่ามันจะชนกันตัวไหนเยอะนะคะ ถ้าชนกันเยอะเราก็ถอยค่ะทุกคน หรือว่าไปเบาๆก็ได้นะคะ เพราะว่าอันตรายค่ะ ถ้ามันมาก็ได้เฮค่ะ ก็ดีใจด้วยนะคะ แต่ถ้ามันไม่มานี่สินะคะ หลายงวดแล้วเด้ 8 ก็หายนะคะ วันจันทร์น่ะดัง 8 เนาะ 8 เงียบกิ๊บเลยนะคะ ไม่มา วันพุธนะคะ 4 บู๊ย เอฟซีว่า 4 ดังค่ะ แอดว่าซั่น บ่มาอีหลีเฮ้ย มันสิตามตูดอยู่บ่นี่ เพราะว่างวดก่อนนี่ 3 ก็ตามตูดนะคะ ตามตูด 33 เลยนะคะ มันมาออกงวดที่ผ่านมานะคะ ออกเมื่อวานนี้เนาะ เฮ้ย มันสิตามตูดอยู่บ่คะ 4 นะคะ แต่ว่า 4 วันศุกร์นี่ก็ไปเยอะนะคะ แต่อะไรก็ไม่แน่ไม่นอน สถิตงสถิติก็เอาไม่อยู่นะคะ เอาไม่อยู่เลยนะคะ ให้สูงมาต่ำ ให้ต่ำมาสูง ให้กลางไปนู่น ไปขอบ <laughs> ให้กลางไปขอบนะคะ โอ้ย แอดก็เมื่อยนำหวย เอานี่แหละค่ะ เอาที่เราชอบนะคะ เอาที่เราชอบแล้วค่อย ถ้ามันชอบ มันชนตัวที่เราชอบนะคะ ค่อยจัดค่อยตามเด้อจ้ะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ช่วงนี้เพราะว่า โอ้ ยากเหลือเกินนะคะ ยากเหลือเกิน แอดมินก็หัวหงอกหมดแล้วนะคะ จะแม่นยาก จะแม่นโพด จะแม่นโพ บ่จักเบิ้ล บ่จักหาม เบิ้ลนะคะ อาทิตย์ก่อนนี่ก็เบิ้ลหามทั้งอาทิตย์นะคะ อาทิตย์นี้ก็ยังเบิ้ลหามอีกนะคะ 2 วันแล้วนะคะ 73 71 703 320 นะคะ 3 เดินบ่ค่ะ 3 เริ่มเดินแล้วนะคะ มาตอนนี้นะคะ สงสัยมันอัดอั้นตันใจมั้งคะ 3 นะคะ เริ่มเดินแล้วนะคะ 3 หวยไม่ใช่วันศุกร์จะ 3 มาอีกบ่ หรือว่ามันหลอกเราคะทุกคน โอ้ย พอสิอัดมันก็จังซี่แล้ว ข้อยละเซ็งค่ะ นี่นะคะ สถิตินะคะ งวดนี้ให้ไปที่ 5 ค่ะ ทุกคนเห็นไหม 3 นี่มันตามตูดนะคะ งวดก่อนนี่ให้ 30 ให้ 203 นะคะ มันมาออกงวดนี้ค่ะ 03320 โอ้ย แอดเจ็บใจค่ะ งวดนี้มันจะไม่ตามตูดบ่ 452 นี่เนาะ เออ ให้มันมาค่ะ ให้มันมาค่ะ แต่ว่างวดนี้ให้ไปที่ 5 อีกแล้ว 5 อีกแล้วค่ะ ตายบ่ 5 ข่อย ติดดับไผบ่เนาะ 5 นะคะ 5 นะคะ ทุกคน 512 นะคะ 51 นะคะ 512 51 52 นะคะ 9521 ค่ะ ทุกคน 9521 อ่ะ เสียงดังฟังชัดไหมนะคะ อันนี้งบน้อยมันให้นะคะ งบน้อย สูตรงบน้อยนะคะ งบน้อยก็ไม่เข้าสักทีนะคะ งบน้อยก็ไม่เข้าเลยนะคะ ทุกคน โอ้ เป็นตาซังค่ะ สูตรก็ไปต่อไม่ได้ เอามาเทียบกันหลายๆ สูตรค่ะ เทียบกันหลายๆ สูตรนะคะ ห่วย แอดว่าสิเบิ่งสถานการณ์ก่อนเด้อค่ะ โอ้ย ถามแอดบ่ แอดก็สิตาม 23 นี่แล้วค่ะ เอ้า มันมาแล้วเด้ ตระกูล 33 นะคะ มันต้องออกเลขข่อยอีกแล้ววะ 337 มาแล้วนะคะ 33 มาแล้ว เออ มันต้องออกตระกูลเลขแอดนี่แหละ 23 นี่แหละค่ะ แอดก็สิตามยันลูกบวชนะคะ 23 ถามแอด แอดมักตัวใดว่าซั่น สิบ่ไปนำวันศุกร์เนาะ บางครั้ง FC ถามไว้ก่อนนะคะ โอ้ แอดก็ชอบ 23 แอดตาม 23 อยู่นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ <laughs> ตามอยู่นะคะ บ่แม่นบ่เว้าอีหลีเด้ แอดตามอยู่ แอดมักหลายค่ะ 23 นะคะ เลขรถ เลขรถมัน 2323 เนาะ โอ้ย ถ้ามาออกมา 233 เมื่อคืนนะ โอ้ ปิดซอยเลี้ยงเลยค่ะ 733 ก็ได้ 833 ก็ได้ <laughs> 033 ว่าซั่น บ่มีจ้ะ เอามาดูตำลาวนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ 5 นะคะ 59 50 51 52 53 มันคืออยู่ว่าจ้ะ 5 นะคะ 59 50 51 52 53 นะคะ งบน้อยนะคะ ให้ไปที่ 52 51 ใครชน 52 ชน 52 51 ใครนี่ขออภัยเลยนะคะทุกคน 521 ค่ะ 5129 ค่ะ ชุดสี่ตัวนะคะ แอดก็เขียนสลับตำแหน่งไปมาอยู่ เอาตามนั้นล่ะค่ะ สู้ๆ นะคะ หมานๆ เฮงๆ ปังๆ เอาลองดูนะคะ ลองดู ชอบไหม ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่าน บ่มีไผมัก 23 คือแอดบ่ อุ้ย แอดตามอยู่ ตามจนสิหมดเงินแล้วค่ะ ได้หยังมาก็เอาไปจ่ายแต่ 23 นี่แหละค่ะ ไม่เข้าเนื้อก็ดีเท่าไหร่แล้วนะคะ โอ้ย เล่นยากคักเนาะ กะว่าสิไปเฮ็ดนมอยู่เกา ไปเฮ็ดนมว่าซั่น โอ้ ฮอดบ่ได้พอค่า หมดละค่ะ เงินเฮ็ดนม <laughs> เอาไปซื้อหวยหมดละค่ะ เอานี่นะคะ แคปเลยนะคะ ตำลาวนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ ให้ไปที่ 5 ค่ะ ชนบ่เนาะ มีไผมี 5 บ่นะคะ 59 50 51 52 53 นะคะ เม็ดงบน้อยให้ไปที่ 52 51 นะคะ 521 นะคะ 5129 เอ้า ลองดูค่ะ ลองดูค่ะ เผื่อชนกันนะคะ เผื่อหมานเผื่อเฮงไปด้วยกันนะคะ อะไรก็ไม่แน่ไม่นอน ดูเป็นแนวทางก่อนนะคะ แอดก็แนะนำให้ดูเป็นแนวทางก่อนนะคะ ทุกคน เบิ่งเป็นแนวทาง เบิ่งเป็นตัวเลข เบิ่งนี่แหละค่ะ เขาให้เบิ่งก็เบิ่งเนาะ เบิ่งเนาะ บางท่านก็ โอ้ย พักก่อนเด้อแอด ว่าซั่น วันศุกร์จะมาเบิ้ลมาหามอีกไหมนะคะ โอ้ย แอดก็ดมยาถ่าแล้วล่ะค่ะ จะมันสิออกหยังแล้ว เบิ้ลแล้วก็จะศูนย์พี่น้องอีกบ่ แต้ม 10 นะคะ โอ้ย มีคู่ตัวละค่ะ พี่น้องก็ได้ เอาลองดูนะคะ รอเทียบกับสูตรอื่นดูนะคะ เทียบกับสูตรอื่น เทียบกับเลขชอบ FC ดูนะคะ เอาอันนี้นะคะ สูตรเม็ดเดียว สูตรเจาะ อันนี้งบน้อยนะคะ นี่นะคะ แล้วแต่สิเขียนไปละเอียดถือว่า นี่นะคะ มันจะตามตูดไหมนะคะ 512 นะคะ 512 งวดเก่าให้ 452 นะคะ ว้าย อย่าว่า 452 ตามตูดเด้อ 5152 นะคะ 9521 อ้าว ลองดูค่ะทุกคน เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ กับสูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรนี้วัดดวงวัดใจกันไปนะคะ ขนาดรูดสองตัว สามตัว สี่ตัวนะคะ ยังไม่มานะคะ เอาลองตัวเดียวดูนะคะ ถืกก็ถืก บ่ถืกก็บ่ได้เท่านั้นตัวเนาะ น่าจะไม่ติดดับหรือเปล่านะคะ ติดดับอีหยังอยู่บ่ บ่ติดดับบ่แม่นบ่ค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ